อ่าก็ ad-lib ad-lib แต่แต่ว่าไมค์ไม่ถึงปากเขาเขาเลยได้ยินเสียง
อ่า เขาก็เลยพยายามทำเสียงทำปากกว้างๆให้เสียงออกมาดังๆเอองั้น
โธ่ เราตั้งฉายาว่าโน้ตผู้ไม่แคร์สื่อนะฮะ
ค่ะก็ตอนนี้ขอเรียนเชิญคุณแม่ด้วยบนเวทีดีกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คุณแม่ท่าทางจะเยอะกว่าเพื่อน
ใช่ มา
ขอเชิญคุณแม่ค่ะคุณแม่จุกบนเวทีนิดหนึ่งนะคะสัมภาษณ์กันนิดหนึ่ง อ๋อคุณแม่เขาบอกว่าน้ำมูกไหลไม่ได้ร้องไห้ เป็นไงบ้างคะ
เป็นหวัดเป็นหวัด
ก็รู้สึกตื้นตันนะคะแล้วก็แบบ ดีใจที่ว่าลูกได้มาถึงตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็เขาได้มองเห็น แม่คนนี้
อืม
แค่นี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เพียงพอ
นี่ จริงๆแล้วเนี่ยที่แม่บอกว่ามองเห็นแม่คนนี้คือไม่ได้เพิ่งมองเห็นก็มองเห็นมาตั้งนานแล้วแหละเออ ก็มองเห็นมาตั้งนานแล้ว แต่เผอิญว่าไม่ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่แค่นั้นเอง เออ
พอดีตอนหลังมันเริ่มมืดลงดาวมันยิ่งสว่างไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ยิ่งมืดยิ่งเห็นดาวใช่ไหมคะแล้วเมื่อสักครู่เด็กๆร้องเพลงไปคุณแม่คิดอะไรอยู่คะตอนนั้นถึงน้ำตาแตกออกมา
ใช่ครับ
ที่น้ำตาแตกเมื่อกี้เนี่ยคือสงสาร ห่วงแล้วก็แบบเด็กๆที่เขาไม่ เนาะแล้วก็ทุกคนก็มาช่วยกันนะคะแบบว่า มองเขาว่าเขา มีอะไรไม่ครบเหมือนอย่างเราเราแต่เขา มีคุณหมอนะคะเป็นดาวของเขา ตรงนี้คือคือคือที่ร้องไห้เมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะว่าซึ้งอย่างที่พูดนะไม่ได้ซึ้งนะ
ใช่
แต่เห็นเห็นเด็กๆแล้วแล้วเขาเขาเขาร้องแบบเออเขาร้องให้คุณหมอเมื่อกี้เนี่ยเท่าเท่าเท่าที่ นะคะเท่าเท่าที่ที่ความรู้สึกมันออกมาเออเด็กๆเขาร้องให้คุณหมอนะคะ เมื่อตะกี้นี้นะคะ
จะว่าอะไรก็มาเลยพี่
ครับอย่างที่อย่างที่น้องได้พูดไปว่าสักวันหนึ่งเนี่ยน้องก็จะเป็นดวงดาวดวงหนึ่งที่ส่องแสงสว่างให้กับสังคมและอนาคตของเราไป
อืม
แต่ผมอยากจะพูดเลยว่าไม่ต้องรอสักวันหนึ่งหรอกวันนี้ทุกคนก็เป็นแล้ว
ใช่
วันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ได้ส่องสว่างแสงแห่งความสุขให้พวกเราทุกคนได้เต็มที่กันแล้วครับ
โอ้
วันนี้เนี่ยน้องๆทุกคนได้แบบว่าเปล่งแสงตรงนี้ออกมาทำให้พวกเราทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนยิ้มนะอย่างน้อยที่มาวันนี้ได้ก็จะได้รับแสงแห่งความสุขตรงนี้ไปแล้วมันก็
เป็น
ทำให้เรา มีแสงแห่งความสุขตรงนั้นด้วยและอยากให้ทุกคนนะฮะเก็บแสงตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปเปล่งแสงให้คนอื่นต่อๆไปด้วย
ใช่แล้วเป็นแสงที่ทอดต่อกันไปเรื่อยๆยาวนานไม่มีวันสิ้นสุด
ใช่
infinity ไปเลยนะคะเพียงแต่ว่าใครจะเป็นแสงฟลูออเรสเซนต์หรือแสงอะไรก็แล้วแต่ก็เลือกกันเองแล้วกันนะอ่าโอเค
ถูกต้อง ได้ครับผมแสงทุกแสงมีคุณค่าเหมือนกันหมดครับ
โอ้
ใช่
เห็นไหมล่ะอ่ะปรบมือนิดนึง โอเคขอบคุณคุณแม่มากนะคะ และในลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีการที่สำคัญแล้วค่ะเรามาในวันนี้นะคะเราก็นอกจากจะมามอบความสุขให้กับน้องๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนนะคะก็มีเขาเรียกว่าปัจจัยเนาะเพื่อที่จะมาสนับสนุนให้มูลนิธิบ้านชัยพฤกษ์นะคะได้ดูแลเด็กๆที่น่ารักแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้เขามีความสุขก็ขอเรียนเชิญคุณหมอนะคะอยู่บนเวทีนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้รวบรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนที่จะงานเริ่มรวมถึงบริเวณหน้างานก็มีการบริจาคเงินกันมามากมายรวมมูลค่าเป็นเท่าไหร่นั้นอ่ะเดี๋ยวเชิญคุณหมอตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดิวนะคะเซ็นเช็คสดๆกันตรงนี้เลยมอบให้คุณหมอขอเชิญเด็กเชิญเช็คเลยค่ะ
โอ้ย
หนึ่งแสนหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาท แต่ว่ายังขาดลายเซ็นของเจ้าของเช็คเดี๋ยวให้เซ็นกันตรงนี้ แล้วมอบให้กับคุณหมอเลยสำหรับวันนี้นะคะเอาดิวเซ็นเช็คเซ็นเช็ค
เอาเอาบัญชีไหนครับผมมีหลายบัญชี ผมไม่มีตังค์สักบัญชี
ตรงไหนเนี่ย มีแล้วอันนี้ทางมีเรียบร้อยแล้วค่ะเซ็นเช็คนะคะลายเซ็นก็เป็นรูปดิวตายย้วย
ได้ครับ เออ อ่าเป็นชื่อจริงแล้วกันนะ โอ้
คุณหมอก็จะได้เห็นการเซ็นเช็คสดๆมอบเงินให้กับน้องๆในวันนี้เป็นเช็คที่ใหญ่ที่สุดในโลก ให้กับมูลนิธิชัยพฤกษ์นะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยน้องเสื้อเขียวบนเอวคุณหมอชื่ออะไรชื่อฮาเลลูยานะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะมาแล้ว
อ่า
อ่ะมอบเช็คมอบเช็คกันเลยตรงนี้สดๆนะคะจากพวกเราคนรักดิวนะคะ
เชิญครับ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีทางคลับพี่รุธและก็บ้านน้องสิงโตฝากมาสมทบด้วย อ่าเดี๋ยวมอบให้เลยตรงนี้นะคะ เป็นไงล่ะ พวกเราก็ยิ้มแย้มมีบุญไปทั่วหน้านะคะน้องๆก็จะได้โอกาสดีๆนะคะจากทางก้อนนี้ไปอีกต่อเนื่องนานๆนะคะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีในส่วนของ อ่าของทาง บ้านพี่รุ้นะคะแล้วก็บ้านน้องสิงโตค่ะขอมอบของจากดิวให้ก่อนละกันนะคะอ่า
รูป
นอกจากนั้นยังมีของต่างๆมากมายนะคะของของเล่นของเด็กๆอยู่ด้านหลังนี้นะคะพี่ดิวก็ซื้อให้นะคะแล้วก็รวมทั้งสิ่งของที่ทางบ้านของเว็บไซต์ของคนรักดิวนะคะได้มอบให้ด้วย
รูปที่เราถ่ายรูปครับ ของเอวี
อ่ามาถ่ายรูปตรงนี้มาตรงนี้ เอามองกล้องด้วยค่ะน้องๆมองกล้องด้วยนะคะ ขอเรียนให้ทราบว่านอกเหนือจากเงินสมทบเมื่อสักครู่นะคะก็ยังมีของที่ดิวซื้อให้นะคะให้กับน้องๆแล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์ของบ้านคนรักดิวนะคะอีกส่วนหนึ่งด้วยสมทบมานะคะ แล้วก็มีสมทบจากคลับพี่รุ้นะคะและทางบ้านสิงโตด้วยที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวมอบจากคลับพี่รุ้กับ บ้านน้องสิงโตให้พี่ดิวเป็นตัวแทนของทางคลับเลยแล้วกันนะคะ ให้กับคุณป้าหมอนะ
อันนี้เป็นของของพี่รุธครับของพี่รุธจากซีดีแล้วก็เว็บไซต์แล้วก็เป็น เอ่อเงินส่วนหนึ่งที่ที่ได้ประมูลมาครั้งที่แล้วด้วยครับผมใช่ ใช่ครับ จะเป็นของน้องสิงโตครับ ครับผม
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคลับด้วย
ขอบคุณ ครับ ครับขอบคุณมาก
นอกจากนั้นในส่วนของแฟนคลับดิวก็มีตัวแทนที่จะมอบของให้ด้วยนะคะ ขอเชิญพี่ริมค่ะขอเชิญพี่ริมค่ะ พวกเราวันนี้มาก็มากันเยอะนะคะก็มาสมทบกันในการที่จะร่วมทำบุญในครั้งนี้เพราะฉะนั้นเรามีของที่จะมอบให้กับทางคุณป้าหมอด้วยอ่ะเป็นตัวแทนเลยแล้วกันนะคะ อันนี้จากแฟนคลับดิวอ่ะดิวให้ค่ะ เอาละค่ะ
อันนี้
ก็เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อย
ครับผม